ได้แต่การขึ้นเรือแล้วพายุเข้าเนี่ย
มันยังไงมัน challenge
มันไม่ใช่เรื่องตลก
มันเหนื่อยเหรอ
ครับผม แต่ว่า รวมๆเนาะสนุกแล้วก็ผมรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่เราผ่านด้วยกันมา 8 EP เนาะ
เฮ้ยอะไรอะ
ทำให้เราสนิทกันขึ้นเยอะมากเลย
แล้วคุณจับไหล่ผมอะ ใช่
ใช่
ใช่ผมนอนกับคุณบ่อยมากคุณเลออน
อืม เป็นเรื่องบังเอิญ
เป็นเรื่องบังเอิญ
ประมาณนั้น
เป็นเรื่องว่าถึงแม้ว่ามันจะฝ่าฟันแต่มันก็มิตรภาพแน่นแฟ้นงี้
ใช่
มิตรภาพแน่นแน่นเลย
แน่นขนาดไหน
แน่นเอียดฮะ
แน่นขนาดไหน
เอียด
เอียดเนาะโอเคไปกันที่คนต่อไปเลยดีกว่าเห็นบอกว่าเขาเพิ่งปล่อยเพลงด้วยนี่
ครับ
ใช่ครับผม
เอ้ยเสียงกรี๊ดมาเลยเหรอ PJ เอางี้ละกันคำถามคือจังหวัดไหนที่เป็น
ครับ
of the year ของ PJ ที่สุดคะ
โอ้ถ้าที่สุดก็ต้องเป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยครับ
ทำไมคะ
รถไฟ 14 ชั่วโมงยังตาตึงใจผมอยู่เลย
ชอบที่สุดเหรอ
โอ้โหครับผมรักเลยนะ
ถ้าใครนึกไม่ออกทำไงไปวนดูอีกรอบใช่ไหมใช่ไหมนะคะ
ไปดูได้ครับ
of the year ของ PJ ไปแล้วมาที่พ่อหนุ่มหนูแกะเลยลูกพี่ช่วยไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ได้ใช่ไหมครับมาของหนูเขาถามว่าได้ข่าวว่าเราถ้าใครได้ดูเนาะอย่างที่เมื่อกี้ PJ บอกสุ่มลอตโต้ไม่เคยได้เลย น่ะเห็นไหมมีเสียงหัวเราะนะคะมันยังไงดวงเรามันโดนฉุดโดยใครหรืออะไรยังไงอยากอธิบายไหมลูก
คือ ผม
เขายังไม่อธิบายเลยใจเย็น
ผมว่าผมดวงก็โอเคอยู่นะแบบไม่แย่อะไรเงี้ย
ที่ผ่าน
ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดมาอะไรดวงโอเค
มาดวงโอเค จนกระทั่ง
แต่ผมว่าคุณชัยพักอะขโมยดวงผมไปเยอะ
ฮะ
เอ้าคุณนิว
ใช่
คือคุณจะมาโทษผมได้ยังไง
ผมเล่นกับเขาอะเขาดวงผมไปหมดไง
ฮะ
อ๋อ
โต้ผมก็เหลือ ใช่ไหม
เพราะว่าเขาชนะเกมอย่างนี้ใช่ไหม
คือผมว่าถ้าเกิดเกมแบบใช้กำลังผมอาจจะ win กว่า
อ๋อ
แต่เกมใช้สมองเขาอาจจะเอาไปแล้ว ใช่
อ่ะผมก็ไม่เถียงนะอันเนี้ย
ครับ
อ้าวชมเดี๋ยวเขาชมเราอยู่นะ
เขาชมแต่ว่าคือเขาเนี่ยคุณจะมาโทษผมแบบนี้ไม่ได้
ครับ ทำไม
คุณจะมาโทษว่าดวงทั้งหมดเป็นของผมไม่ได้เพราะว่าคุณแพ้เอง
โอ้ผมตั้งใจเล่นมากอะนะพวกลอตโต้อะไรพวกนั้น
ไม่คือคุณตั้งใจกับขี้โกงอ่ะมันคนละเรื่องคุณภูมิ
คุณอย่าว่าเขาเลย ถ้าลอตโต้นี่ผมก็แพ้เยอะเหมือนกัน
เออ
ผมก็แพ้กับเขานั่นแหละ
อ่ะ ถ้าใครดูอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แพ้ตลอดโห
แพ้ตลอดครับ เป็นเพื่อนกันที่จะจับมือกันแพ้
แพ้ตลอด
ใช่ครับ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ อะไรนะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเป็นความสนุกสนานแล้วกันนะโอเคอ่ะไปถึงพี่นิวเนาะไปมา8จังหวัดเห็นเขาบอกว่าสนุกสนานแน่นแฟ้น
ครับ ครับ ใช่
ทีนี้อยากขอแบบเวอร์ชัน uncut แบบเป็นความลับที่แบบนิวรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย uncut อยากเอามาเล่า1อันได้ไหมของใครก็ได้
ของใครก็ได้อะของพี่ไปแล้วกัน
เอาล่ะ
เอาก็เมื่อกี้เขาเมาผมไงผมก็แค่เอาคืน
อ่ะ จัดมาเลยลูก
คือพี่ไปเป็นคนไงครับ ดีเอา
เป็นคนไงลูกเป็นคนไงนะคะ
เสียงไปในทางเดียวกันว่าเป็นคนดีและคนหล่อ
เอาแล้วผมอ่ะผมไม่เป็นคนดีตรงไหน
เออ
อ๋อดีมากอ๋อดีมากเก่งคือพี่ไปเนี่ยคือเขาภาพลักษณ์เขาอาจจะดูเป็นคนอบอุ่น
อ่ะ อ๋อดีมาก โอเค อืม
อบอุ่นช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ภายใน8จังหวัดฮะแค่ 8จังหวัดท่าแท้เขาได้เริ่มออกมา
ครับ
คืออ่ะถ้าคุณไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อลองกลับไปดู EP 1ได้ EP 1เนี่ยเขาจะเป็นพี่ที่สุขุม
ไม่
อ่า
ดูแล
ผมดูแลน้อง
ดูแล
อ่าอ่า
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นดูแล
น้องๆอบอุ่น ไม่เกิน EP 6 7นี่แหละเขาจะเริ่มทำร้ายร่างกายเราแล้ว
เฮ้ยทำร้ายร่างกายเลยเหรอ
ๆไม่ผมอาจจะแบบเขาอาจจะเหนื่อยกันไงแบบจับนิดนึงก็อาจจะเจ็บได้อะไรเงี้ย
เออเออ อ๋อหยอกหยอกเราแค่หยอกหยอก
ใช่ไหมหยอกหยอกคือเขาเหนื่อยกันเองผมไม่ได้เล่นแรงเลยใช่ไหม
ใช่ไหมเลโอเลโอมองตาทุกคนแล้วบอกมาว่า
โอ้เงียบหมดเลย
อ้าวตายแล้ว
อยากจะช่วยนะพี่แต่ว่า
มันจริง
ตัวผมแค่เนี้ยเขาอุ้มผมแบบ
โห
ไม่ไหวอะ
เออถ้าใครนึกไม่ออกทำไงไปดูอีกรอบไปวนดูได้นะคะอ่ะเราพูดคุยกันแค่นี้ก่อนเพราะนี่มันเพิ่งเริ่มต้นนะคะของปากของคอของ
ไปดูไปดูครับ
GelParty ของเราในวันนี้เนาะแต่วันนี้ยังมีอะไรรออยู่อีกมากมายนะคะหลังที่ทุกคนได้เห็นแล้วแต่สำหรับงานนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราขาดอะไรคะ เอสค่ะนี
ขอบ่คุณครับ
นะคะไหว้ย่อค่ะไหว้ย่อไหว้สวยๆไหว้ย่อต้องขอขอบคุณด้วยนะคะทาง S นะคะเป็นผู้สนับสนุนงาน GelParty ของเราในวันนี้ support ทางน้องๆ Gelboys แล้วก็ลูกี้มาตลอดเลยซึ่งวันนี้แฟนๆด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะก็อยู่ใน Exclusive Zone ของ S ด้วยนะคะร่วมกิจกรรมกับ S มาวันนี้เนี่ยนอกจากอยู่ตรงนี้แล้วพิเศษกว่านั้นเรามี benefit ปังๆด้วยนะคะรอกันตอนท้ายงานได้เลยสำหรับเจนซ่าจ้าเกินเบอร์แบบนี้ขอเสียงให้
ครับ
S หน่อยได้ไหมคะ เราสี่คนไหว้ย่ออีกสักหนึ่งทีหนึ่งสองสามขอบคุณเอสค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะเอาล่ะโอเค โอเคได้ค่ะและสำหรับช่วงสนุกต่อไปเนาะไปต่อกันเลยนะคะกับ เกมดีกว่าวันนี้เรายกเอาเกมจากเจลตี้มาให้เล่นกันด้วยเหมือนที่เล่นในรายการเลยนะคะใช่ไหมคะวันนี้นะแล้วเกมของเราคือแบบทดสอบความสนิทสไตล์ Gelboys ไปทั่วไทยมาแล้วต้องสนิทกันแหละจังหวะนี้ต้องรู้ใจกันแล้วอย่างแน่นอนขออนุญาตอธิบายกติกาเล็กน้อยนะคะเกมทดสอบความสนิทสไตล์ Gelboys นะเกมนี้จะสลับกันเล่นทั้ง4คนเลยนะคะโดยคนที่เล่นต้องปิดตาแล้วก็ทายชื่อสมาชิก3คนที่เหลือนะคะภายในเวลา15วิซึ่งคนที่เล่นเนี่ยต้องจับฉลากว่าจะได้จับส่วนไหนเดี๋ยวให้ไปเล่นก่อนเลย
ผมก่อนเลยเหรอ
อยู่ใกล้พี่ที่สุดพร้อมไหมคะ
ได้จะชนะเร็วได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวรู้กันเลยเดี๋ยวขออนุญาตเชิญอุปกรณ์ได้เลยนะคะ
นี่คือจบจากเจลตี้คุณยังไม่เลิกเอาชนะอีกเหรอ
ยังไม่เลิกแข่งกันนะคะอ่ะ
ผมอยากเซอร์ไพรส์แฟน
พี่ไปจับฉลากก่อนเลยครับผมว่าจะได้จับอวัยวะส่วนใดนะครับ พร้อมแล้วนะคะ เปิดดูได้เลยครับลูก ฮึบจะฮึบฮึบฮึบ ปากนะคะปากนะคะซึ่งทั้ง3คนต้องปรึกษากันเฮ้ยเราจ้องก่อนเลยเหรอเราจ้องเราแท็กติกเหรอ
อ๋อแค่ลองเช็คดูครับ
โอเคพร้อมนะครับอ่ะพี่ ช่วยได้ไหมลูกช่วยได้ไหมลูกโทษนะครับฮึบ เดี๋ยวทั้ง3คนจะต้องปรึกษากันว่าจะส่งปากของใครมาให้จับ เออ พี่นิว test ซิว่าเห็นอยู่ไหม
อันนี้กี่นิ้ว
8
สุดยอดนะคะ
และทายมาซะเยอะเลย
เยอะเลยชูสอง
เดี๋ยวทั้ง3คนที่เหลือจะโดนเก็บไมค์ด้วยต้องปรึกษาหารือกันเงียบๆว่าจะเอาปากของใครมาให้พี่นิวเป็นคนจับแฟนคลับห้ามใบ้นะจ๊ะห้ามโกงนะจ๊ะใครโกงฉันจะเดินไปกัดหูนะจ๊ะ
ฮะ
มีเวลา15วินะคะพี่ไปนี่พี่เองอันนี้พี่เอง
เอาใครเลยเอาใคร
เราจะพูดออกมาทำไม
เราจะพูดออกไมค์ทำไมนะ
เอา
ถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครับ1 2 3เราเงี่ยหูฟังเหรอ
เผื่อแฟนๆไม่ได้ยินไง
เขาเลือกอยู่เขาเลือกอยู่พี่พากให้เขาเลือกอยู่ เตรียมนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตจับมือพี่ขออนุญาตจับมือพี่ไปนะคะ พี่ไปมีเวลา15วินะคะ เริ่มจับเวลาแล้วค่ะ ขึ้นไปนิดนึงค่ะขึ้นนิดนึงค่ะพี่ไปจับแล้วค่ะห้ามส่งเสียงห้ามใบ้นะคะ ห้ามใบ้นะคะห้ามใบ้นะคะ แถวแถวนั้นค่ะแถวแถวนั้นค่ะผ่านไปแล้ว5วินาทีค่ะพี่ไป ได้คำตอบหรือยังคะพี่ไปคิดว่าเป็นปากใครคะ จะบรรยายอยู่กับปากเขาไหมคะ
ผมว่านิว
เธอหมดเวลาพอดี15วิเธออ่ะเปิดตาเปิดตาอย่าเพิ่ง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 อ่ะสลับที่สลับที่สลับที่ก่อน อ่ะเหมาะหันมาทางนี้ครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับพี่ไปขออนุญาตนะครับ ได้ไหมลูก ฮึบมา เมื่อกี้พี่ไปตอบว่าใครนะครับ
ผมนิวปะ
ตอบว่านิวนิวถูกต้องไหมคะ
ไม่ใช่
ถูกต้องค่ะในที่สุดเราก็ชนะ สุดยอดมีเสียงกระดิ่งด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับอ่ะมาคนต่อไปเลย
คือเขาบอกให้จับเคาะด้วยเคาะ
เคาะเหรอเมื่อกี้เคาะฟันเราเหรอ
เคาะเคาะ
คือแค่อ้าปากผมรู้แล้วไอ้นิวแน่นอน
เฮ้ยรู้เลยเหรอ
ถ้าเป็นคนอื่นมันจะแบบ
อ๋อเนี่ยแปลว่าสนิทกันจริงแปลว่าทีมทำให้สนิทกันจริงอ่ะคนต่อไปครับมาเชิญเลยครับพี่
เออ
PJ มา อยู่ตรงนี้พอดีขออนุญาตนะครับ อ่ะขออนุญาตนะครับลูกปึ๊บอ๋อจับก่อนจับก่อนจับก่อนขอโทษครับ อุ้ยไม่เลือกเลยเหรอหยิบเลยเหรอ ของเราคือ อ่ะ จมูกจมูกได้จมูกนะครับอ่ะขอคนช่วยปิดตาหนึ่งคนได้ไหมครับ คนช่วยปิดตาครับมา เอาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าขอโทษครับ เปลี่ยนเป็นสีชมพูซะหน่อยขอบคุณครับ
โอ้แล้วของผมน่ารักเลยภาพปิดตา
ใช่แบลเชีย โอเค อ่ะพี่นิวทดสอบสิ เลออนทดสอบสิ
ไปพี่ไป พี่ไป
อ่ะกี่นิ้วกี่นิ้ว
กี่นิ้วกี่นิ้ว
โอ้ย
ทดสอบตุ๊กตาลูก
อันนี้ใคร ครับ อันนี้พี่ไปพี่ไป
เมื่อกี้ใคร
<laughs> อันนี้ใคร
ถ้าจิ้มเอวน่าจะพี่นิว
เฮ้ยทำไมรู้ขนาดนั้นเลยอะ
คือเขาชอบแกล้งผม
อ๋อโอเคโอเคอ่ะสามคนหารือเลยครับจะส่งใครมาให้จับครับ อย่าออกไมค์ระวังอย่าออกไมค์นะระวังอย่าออกไมค์นะ
มาเลยมาเลยมาเลยพร้อมละ
พร้อมพร้อมนะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตช่วยนะครับ พร้อมนะครับจมูกนะที่เธอได้คือจมูกนะ
กดดันเหมือนกันนะครับเนี่ย
กดดันเหมือนกันนะครับนี่ครับนี่ครับโอเคมีเวลา15วินาทีเริ่มครับ15วินาทีครับ
ทำไมเขาขยับจมูก
เอาเขาหนีมือจับอีกไหมอยากจับอีกไหมอยากจับอีกไหม
ได้
อยากจับอีกไหม
สลับคนป่ะครับเนี่ย
เฮ้ยไม่นะอันเดิม
อ๋อ
อันเดิมเลยหมดเวลาครับ PJ ต้องตอบแล้วครับ
ผมว่าเขาน่าจะมีเทคนิคอ่ะผมตอบเลออน คือดูจากรูปทรงจมูกเนี่ยใช่แน่นอน
จริงเหรอ
ดูจากเสียงกรี๊ดละ
ให้ยืนยันอีกหนึ่งทีคิดว่าจมูกเมื่อกี้ที่จับเป็นของใครครับ
ผมเป็นบอดี้การ์ดเขาอยู่แล้วครับเลออนแน่นอน
ตอบว่า
เลออนนะ
เลออนครับ
จบเริ่มไม่มั่นใจละ
ถูกไหมครับจมูกเลออนครับ ผิดครับลืมตามาช่วยถอดช่วยถอดแอดครับ
คือผมขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
อ่ะได้ครับพี่นิว
เขาเนี่ยเป็นจมูกคนเดียวที่ไม่เหมือนใครที่สุดละ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมจับใครอ่ะ
ให้ทายอีกทีให้ทายอีกทีให้ทายอีกทีนึง
เอาคนไหนเอาคนแรกหรือคนสองอะ จับทุกคนอะที่ไม่ใช่เลออน
เออใช่เออจริงด้วย
อ่ะใครแรกใครคนแรก
ใครเป็นอันแรก
คือผมอะมั่นใจมากว่าอันแรกอ่ะโครงมันใหญ่ยังไงก็เลออน
โอ้โห
ไม่
คือผมมั่นใจมาก
เธอ
แล้วโอ้โห
เมื่อกี้เขาพูดจริง
ไม่ คือดีเขาเรียกว่า
ดีใช่
มีสันดั้งโด่งหน้าเด่น
อืม
คือคุณชมผมอยู่นะตอนเนี้ยคุณรู้ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าคุณจับผมคนแรก
เมื่อกี้ผมจะตอบพี่ไปด้วยนะ ตกเป็นคุณคนแรก
ผมคนแรกพี่ไปคนสองครับ
โอเคครับ
เออโอเค
แล้ว ผมโดนลงโทษป่ะครับเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนขอบคุณครับอ่ะกระเถิบไปครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลูก
ครับผม
มาอ่ะหยิบที่ปิดตาก่อนครับ ผ้าปิดตาอยู่ด้านนี้ครับฮึบ เธอต้องถอดถุงมือหรือเปล่าใช่ไหมเพราะเดี๋ยวต้องจับเดี๋ยวจับไม่ถนัดไหม
สักครู่นะฮะสักครู่รอนิดหน่อย
มาพี่ช่วย เธอช่วยหน่อยเธอช่วยเขาถอดถุงมือออกเขาหารือกันอยู่จริงจังมาก จริงจังมากกับการเล่นเกม มาพี่ถือไมค์ให้ ได้ไหมลูกฮึบ อ่ะ ขอข้างเดียวพอเนาะอ่ะได้มาเลือกก่อนครับ มา และสำหรับ เธอจะได้จับอวัยวะอะไรของเขาหุย อันนี้เหมือนจะง่ายเลย มืออันนี้เหมือน
อันเนี้ยผมว่าอันนี้ยากสุด
ยากเหรอ
อันนี้ยากเหรอ
เธอว่ายากเหรอฉันว่ามันอาจจะง่าย อ่ะจังหวะนี้ขอคนช่วยปิดตาหน่อยได้ไหมคะ
อือฮะ
มา เออระวังนะลูกระวังตรงผม แค่ใส่ผ้าปิดตาก็ได้ moment แล้วเลยเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ต้องทงต้องทายแล้วมั้ง
พอ
อ่ะพร้อมหรือยังคะสามคนนั้นส่งมาหนึ่งคนครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราหน่อย
โอนอยออกแล้วเร็วโอนอยออกอยู่เร็ว ตอนนี้เขาหารือกันอยู่ลูกเลออนแป๊บนึงลูก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ เฮ้ยมันยากอ่ะมันผิดแล้วมันดูแบบ
มาละเขา มันยากเหรอ มันดูแบบสามคนห้ามส่งเสียงนะครับห้ามส่งเสียงนะครับแฟนคลับห้ามไปนะครับ อ่ะอันนี้เขายื่นมือมาแล้วถ้าพร้อมแล้วจับมือได้เลยนะครับมีเวลา15วิเลออนเริ่ม เลออนเร็วข้ามเลออนเร็ว
โอ้ยเลออนจะจับแรงนี่มันเจ็บ
อุ้ยแล้วนั่นนะ
โหจับถึงกระทั่งปลายเล็บเลยอะ หมดเวลาแล้วค่ะเลออน เธอต้องตอบแล้วแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่พี่นิว
ไม่ใช่ใครนะอันดับแรก
ไม่ใช่พี่นิว
เธอตัดใครก่อนนะ
พี่นิว
ตัดนิวตัดนิวออกแล้วไม่ใช่นิวแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่พี่นิว ผมว่า
เธอว่า
ผมว่าพี่ไป
อะไรทำให้เธอคิดว่าเป็นเขา
อุ้ยแต่ว่าเล็บเขายาวเนาะ
อุ้ยเธอวิเคราะห์อ่ะเธอจริงจังอ่ะ
อืม ผมตอบคำตอบแรกแล้วกันพี่ไปแต่ว่าน่าจะ PJ ป่ะ
เอายังไงแน่เธอยืนยันคำตอบ
อ่ะ ตอบพี่ไปครับตอบพี่ไป
ตอบพี่ไปพี่ไปเป็นคำตอบที่ เนี่ยเธอไม่เชื่อเสียงหัวใจตัวเอง
ฮัลโหล
PJ ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
สรุปคือมือของพีเจ
PJ เหรอโอ้ย
ผมเองผมเอง
มือของพีเจ
ขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้เกือบตอบแล้วนะอีกนิดเดียว
อีกนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่นิวแน่นอนเพราะว่า
ทำไมคุณถึงตัดผมเลยผมไม่เข้าใจ
เพราะคุณไม่มีเล็บ
เหมือนจะดี
เหมือนจะดี
เหมือนจะดีนะ
แต่ก็ว่าไม่ได้
อืม
ผมไม่จะเถียงอะไร
โอเคขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่คนด้วยครับ เออ แต่ก็อย่างว่าเนาะสนิทกันจริงไหม อาจจะยังอาจจะบ้างอาจจะบ้างแต่ก็รู้ detail บางอย่างในกันและกันเพราะฉะนั้นแล้วตามที่บอกไปเท่ากับว่าเกมนี้มีคนชนะอยู่แค่ คนเดียว อ๋อนี่ไม่เล่นขอโทษ
ไม่ได้เล่น
ขอโทษ
เกือบละ เกือบโดนลืมละ
ขอโทษ ไม่ก็นิวพูดเยอะมากฉันเลยเออลืม
อุ้ย
โอเค
โอ้
มาเท่ากับไม่ต้องจับฉลากแล้วนะลูก
ฮะ ครับ
มันเหลืออยู่อันเดียวนะลูก โอเค โอ้ยเธอขอคนช่วยเธอขอคนช่วย
อืม อืมอืมอืม
ได้ไหมครับมาพี่ถือให้ลูก
ถ่ายไว้นะครับหายาก ถ่ายไว้เลย
โอเคอ่ะไม่ลูก
ฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะปิดตาแล้วยังไม่ได้อ่านเลยนะว่าคืออะไรพี่อ่านให้แล้วกัน ข้ามไปข้ามไปขออภัยแก้มลูกแก้มแก้ม แก้มนะคะแก้มนะคะทุกคน ด้านนั้นหาลือกันแล้วนะคะว่าจะเป็นแก้มใครนะคะ
เมคอัพเละก็อย่าว่ากันนะ
จับเบาๆจับเบาๆโอเคพร้อมหรือยังคะสามคนนั้นพร้อมแล้วทีมงานเตรียมจับเวลานะคะโอเค ส่งมาแล้วนะคะส่งมาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาต มือพี่นิวใช้ข้างไหนข้างนี้นะโอเคขออนุญาตนะครับ1
ครับ
2 3 15 วิเริ่มครับ
เลออน
ตอบอีกไหมตอบอีกไหมชัวร์ชัวร์แล้วเหรอชัวร์แล้วเหรอเธอมั่นใจแล้วเหรอ เธอมั่นหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับพี่นิวหันหน้ากลับมา
เฮ้ย
พี่นิวคิดว่า
คิดว่า
เป็นใครครับ
สองคน
เฮ้ย
ใช่ป่ะ คนแรกเลออนคนหลัง PJ
เรามันเซียนเกมขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมคนแรกมั่นใจหรือเปล่า
คุณเป็นผม
ผมมั่นใจ ผมว่าผมมั่นใจเพราะว่า
เพราะ
เพราะว่า
ผมจับไปเปียกเลย
เธอตอนนี้ทุกคนก็เปียกฉันก็เปียก
มีคนแรกที่เปียกคือเลออน
จริงเหรอ
ใช่ส่วนคนสองเนี่ยเหมือนเขาจะ
เหมือนเขาจะ
ผมรู้สึกว่า มีความแบบว่าคือหน้าเขาเนียนอะ
บ้าขายลูกค้าปะเนี่ย
ไม่คือผมรู้สึกว่าจับไปแล้วหน้าเขาเนียนเลยอะผมว่า
อ่ะงั้นอันแรกก่อนหน้าแรกแก้มแรกที่จับคือแก้มใคร
อันผมเดาถูกหรือยังนี้สองคนเลออน แก้มแรก
เลออนเป็นคำตอบที่ นี่
แก้มสอง PJ
อุ้ยแก้มสอง PJ ก็ เธอเก่งมากขอเสียงปรบมือให้พี่นิวด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะว่าเจลตี้ที่ผมชนะมานะมันไม่ใช่เพราะดวง
มันเป็นเพราะ
มันเป็นเพราะความสามารถ
นี่
อ้าว
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่คนอีกหนึ่งครั้งอ่ะสนิทจริงสนิทจริง เดี๋ยวนะแปลว่ามีคนตอบผิดอยู่แค่ สองคน สองคนต้องมารับบทลงโทษขออนุญาตเรียนเชิญบทลงโทษก่อนนะคะ
ใครตอบผิด
เอา PJ ก่อนนะครับลูก
อ๋อโดนลงโทษเหรอ
ใช่ บทลงโทษ
เฮ้ยนี่ครั้งแรกเลยชนะเนี่ย
ชนะแล้วชนะแล้ว
บทลงโทษของหนูนะคะบทลงโทษของเราก็คือการเต้น TikTok นะคะตามโจทย์ที่ทีมงานเตรียมมาไว้สำหรับแต่ละคนอันนี้เป็นโจทย์ของ PJ นะครับโอเคอีกรอบไหมลูก ซ้อม พอได้นะพอได้นะเธอเตรียมมือถือเธอเตรียมเก็บ moment แล้วเข้า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ PJ บทลงโทษของ PJ นะครับ3 2 1ไปจ้ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เก็บทันไหมอีกรอบไหม